อาจารย์ก็บอกว่าที่อาจารย์เขียนเนี่ย
เป้บอกว่ารู้
ลองดูซิว่ามันสัมพันธ์กันไหม มัน มันไปด้วยกันได้ไหม
อืม
อ่า นะครับ ว่าไอ้ทำงานแบบ อ่า ไร้รูปแบบเนี่ยนะ แล้วทำให้มันติดเนื้อติดตัวเนี่ยนะฮะ จนมาแบบว่า เออ เฮ้ย เรา เพราะเรามั่นใจหรือเปล่าว่าเรามีวรยุทธ์เพียงพอไหมที่ ที่จะไปทำแม้แต่มัน มันจะยากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ยัง
มันทำให้เรา
พจน์เนี่ยที่
ใช่ใช่ครับ
ที่บอกที่สอบ
อ่า
ที่สอบอาจารย์
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ของผู้ใหญ่วิบูลย์
ใช่ครับ
ผมกล้าผมมั่นใจผมทำได้
ข้อ ข้อนี้ผมก็ครุ่นคิดเหมือนกัน เพราะว่าตอนที่มาที่สุดเราก็ไม่รู้ว่าเราเจออะไร
เออ เออ
แต่รู้สึกว่า เออ ทำไม่ได้ก็ต้องเอา
อ่า
เดี๋ยวจะเอา เอามันให้ได้อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเนี่ยครับ
อืม อ่า
ที่อาจารย์บอกว่า เออ ไอสิ่งที่ทำมาทั้งหมดเนี่ย ใจเราอะ ไอสภาวะจิต แบบไหนอะ ที่ ที่ ที่มันจะไปรองรับไอสิ่ง สิ่งเหล่านี้ ที่จะไปทำให้เกิดไอสิ่งเหล่านี้ ได้อะไรเงี้ยครับ
อาจารย์พยายามจี้มาตรงนี้แม่ที่ถามอยู่ว่าที่ทำงานไร้รูปแบบว่าเพราะว่าไร้รูปแบบต้องจิตแบบใด
อืม
ที่จะทำได้ถ้าอยู่อ่านมูซาชิ
อืม อืม
โอ้โห
จิตแบบใดของมูซาชิถึงคราวรบนั่งเหลาวาดถ้าใครไปอ่านตอนมูซาชิดวลครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตอ่ะนั่งวาดรูปจนเสร็จ รั่วให้เสียเวลานิดหน่อยเพื่อให้นั่นมันโกรธ ใช่ไหมแล้วก็นั่งเรือพายมีคนแจวเรือไปส่ง แล้วเอาไม้พายเรือเนี่ยแหละมาเหลาเป็นดาบเป็นบล็อกเก็นดาบไม้อะ
อืม
ซึ่งมันยาวกว่าไอ้ดาบของไอ้นน อีกสองนิ้ว อย่างเงี้ย ไม่ได้มีเตรียมอะไรเลย
อืม
แต่เอาไม้พายไม้พายเรือเนี่ยเอามาเป็นดาบเป็นบล็อกเก็น ไว้ฟันเนี่ยเนี่ย จิตแบบไหนเนี่ยแบบนี้ได้อ่าเตรียมแบบคำว่าเตรียมนี่คือมีสมาธิ
อ่า
จดจ่อตลอดเวลา
สติสมาธิ
จะเล่นอะไรกับใครแล้วปล่อยแต่มีแบบปล่อยไง เนี่ย
อืม
จิตแบบใดอ่ะ
เป้ อยากฟัง
คือ
นึกออกไหมว่าตอนนั้นเวลาทำงานจิตแบบไหน
คือมัน คือผมคิดว่าสิ่งที่ที่อาจารย์นำร่องมาทั้งหมดเนี่ย มันคือสภาวะนั้นแหละหมายว่าเราเรารู้สึกว่า เรารักสิ่งที่ที่เรากำลังทำแล้วเราเห็นการที่เรากระโดดลงไปทำเรื่องอะไรแบบเนี้ยมันมีความเกี่ยวข้องกับผู้คนต่างๆมากมายเนาะมันไม่ใช่เรื่องแค่วัตถุ แต่มันเรื่องของหัวใจจิตวิญญาณและความรู้สึก ถ้าจะมีเหตุการณ์จริงๆอย่างเรื่องศาลาไม้เนี่ยก็คือวันที่เราเราฟังเราไปถามคนแก่ที่เคยเรียนหนังสือที่นี่อ่ะ แล้วก็เล่าด้วยความรู้สึกแกเล่าให้ว่าแกคิดว่าชาตินี้ทั้งชาติ
อืม
แกคงจะไม่มีวันได้เห็นศาลาหลังนี้กลับคืนมาแล้วอ่ะ
เออ
อืม
เข้าใจป่ะนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละสิ่งที่กระตุกที่สุด แต่นั้นมันคือมันก็จะเพิ่มความกล้าเราให้กล้าทำอะไรให้เร็วขึ้นเนาะที่ไม่ต้องรีรอผมไม่รีรออะไรเลย
อืม
ที่ที่จะต้องให้มันพร้อมทุกอย่างต้องพร้อมจังหวัดพร้อม เทศบาลต้องพร้อมวัดต้องพร้อมไม่ต้องพร้อมผมไม่สนใจอะไรความพร้อมอะไรเลย ผมรู้อย่างเดียวว่าผมจะอยู่ผมจะกระโดดเข้าไปทำอะไรได้บ้างในเหตุการณ์อย่างนี้จะเกิดขึ้นบ่อยๆกับเหตุการณ์เหมือนเหมือนสายตาลุงเฮียงอ่ะที่แกหมดอะไรจะอยากกับต้นไม้ยักษ์อ่ะ
อืม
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 พี่นึกว่ามาคนแก่ที่กวาดทุกวันกวาดมากวาดต้นไม้ทุกเช้ากวาดกวาดเพื่อหวังให้คน มาชื่นชมอ่ะแต่มันไม่มีใครเข้าไปไงมันไม่เหมือนสมัยนี้ที่แบบทุกอย่างมันถูกออกแบบไว้อย่างดีสำหรับการท่องเที่ยวอยู่แล้วแต่ว่าสมัยก่อนเมื่อเกือบยี่สิบปีที่แล้วมันไม่มีอะไรเลยเป็นเป็นป่าที่รกๆแกก็ต้องกวาดเก็บทุกวันแล้วก็โดนเด็ก มานู่นนี่นั่นมาโมมาโม่ตุ่มมาแกก็อยู่ภาวะความทุกข์แบบเนี้ย คือถามว่าใช่เนี่ยคือความรู้สึกแรกคือไม่มีเหตุผลอื่น แต่ใจเราลึกๆเรารู้อยู่แล้วว่าสิ่งเหล่านี้มันมีประโยชน์ต่อกระบวนการในการสร้างคนรุ่นใหม่ของเราอยู่แล้วเพราะว่าเราเติบโตมากับสิ่งเหล่านี้เนาะ คือถามว่าสภาวะจิตแบบไหนแล้วแล้วแล้วเรารู้ว่าการทำงานอย่างนี้ณวันนี้นะเราก็ฝืน เขาเรียกว่า กบฏกับประสบการณ์เก่าอ่ะที่ รุ่นพี่เราเคยสอนว่าทำงานจะต้องมีแพทเทิร์น จะต้องสรุปได้จะต้องแบบบอกได้ว่าผลลัพธ์ความสำเร็จ ที่เราลงมือทำแล้วมันต้องออกมาเป็นกลไกเป็นกระบวนการผมคิดว่า มันไม่จำเป็นในในในเรื่องราวเหล่านี้ แต่เรามองเห็นแล้วว่าถ้าผมจะคุยกับกำนัน ตำบลบ้านไร่กับนายกเทศมนตรีด้วยเรื่องด้วยเรื่องศาลาไม้ชาตินี้ทั้งชาติผมไม่มีทางได้ทำอะไรเลย เพราะเขาก็จะ เขาไม่เข้าใจ
อืม
เข้าใจไหมนี่ไงคือว่าเพราะฉะนั้นเราต้องวิ่งหาทางอื่นแต่เราไม่เคยเพิกเฉยกับคนเหล่านี้นะ
อืม
คือวันที่บวงสรวงผมก็ไปกราบเรียนเชิญนั่นกำนันเลยว่า
อืม
กำนันมาเลยว่าวันที่บวงสรวงเป็นวันสำคัญมาก
อืม
เนาะกำนันต้องมาเป็นตัวโผใหญ่ผมให้เกียรติทุกคน
อืม
ซึ่งเรารู้ว่าบริบทอย่างนี้เนี่ยมันจะต้องทำงานกับใครอย่างไรแล้วเนาะที่บอกว่าที่ผมพูดกล้าพูดได้ว่ามันอยู่ในตัวตนผมนี่แหละคือมันอธิบายเพราะว่าทฤษฎีเหล่านี้มันถูกฝัง ผมเรียนผมเรียนรู้ผมได้ผ่านการคุยผ่านประสบการณ์ตรงจากจากคนที่เขาเคยมีประสบการณ์ทำพวกนี้มามันทำให้เรามีความเชื่อมั่นว่าการความกล้าความไม่กลัว หรือการมีกลยุทธ์ เฮ้ยผมต้องบอกว่ามันอยู่บนพื้นฐานของการที่เรามีเรามีรูปแบบอะไรอยู่ในใจนะมันไม่ใช่แบบไร้ไร้ฝีมืออ่ะ
อืม
มันไม่ใช่ไร้ไร้รูปแบบแบบไร้ฝีมือเรามีฝีมืออยู่เราผ่านเราผ่านการบ่มเพาะอะไรมาพอสมควรกับการทำงานในมิติของชุมชนทำงานมิติของเด็กคนแก่คนเฒ่าในพื้นที่ผมคิดว่านี่นี่ นี่คือนี่คือเรื่องราวเราและที่สำคัญคือผมไม่รอโอกาสมันไม่ใช่โครงการห้าปีแรกผมไม่เขียนโครงการขอเงินใครเลยผมทำงานแบบไม่มีตังค์แล้วผมไม่รอใคร จริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมว่ามันอาจจะมีคำคำถามสุดท้ายนะว่าพวกเราที่มันมีอยู่หลายๆคนในบ้านไร่อ่ะถามว่าเราจะรวมพลังไงคือผมก็ไม่รอพลังพวกเรานะ ผมรู้ว่าพี่พจน์แกก็มาจากความหวังหนึ่ง เนาะซึ่งอาจจะมีฝันที่ไม่เหมือนผมเออไอ้ โจ้ต่อยก็จะมีความหวังหนึ่งมีภาวะหนึ่งที่แต่ถามว่าเราพร้อมไหมผมพร้อมทุกวันนี้ผมไม่เคยทิ้งไอ้น้องๆที่มันเป็นอบตเป็นผู้ใหญ่บ้านนะ ผมยังแบกสังขารตื่นเช้าทุกวันเพื่อไปกินกาแฟกับมันทุกวัน แล้วก็ได้มีโอกาสได้คุยกับมันทุกเช้านายกเทศมนตรีผมคุยมันทุกวันนะแต่เรื่องสัพเพเหระเพื่อจะหาวิธีการหยอดเพื่อให้มัน มันเป็นถึงนายกเทศมนตรีบ้านไร่อะมันไม่ใช่เล็กๆไงในบทบาทมันมันไม่ได้ทำอะไรเลยในสิ่งที่มันควรจะต้องทำคือคือยังไงคือผมรู้สึกว่าผมทำงานทุกวินาทีอ่ะ แต่มันเป็นชีวิตผม เท่านั้นเองเพราะฉะนั้น ลูกของเมียก็ทำไปทำนั่งทำงานตัวเองไป มีมีโอกาสก็กลับมาได้คุยทบทวนกันว่าเออสิ่งที่เราทำมันจะก่อ มันจะก่อให้เกิดอะไรจะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงอย่างที่เราคาดหวัง ผมฟังอาจารย์ผมฟังทุกอย่างมันจนผมผมรู้ว่ามันลื่นมันมันเหมือน สิ่งที่มันเป็นเส้นเลือดหมุนเวียนในตัวเราอ่ะ ไม่มีความเคลือบแคลงสงสัย ไม่มีคำถาม ในสิ่งที่อาจารย์พยายามสรุป หรือชี้ให้เห็นเรารู้สึกว่ากระดาษแผ่นเดียวเนี่ยผมรู้ว่าวันเนี้ยคือการเติม มันทำให้เลือดเรารู้ มันสูบฉีดได้คล่องตัวขึ้นอ่ะ มันไม่มันไม่รู้สึกติดขัดมันไม่ไม่รู้สึกแบบ เฮ้ยมันต้องมากลับมาคิดอะไรใหม่ไหมผมว่าไม่ต้องคิดอะไรใหม่เดินหน้าต่อ กับเวลาที่ที่เหลืออยู่แล้วก็ทำในสิ่งที่เราที่เรามุ่งมั่นไป คือวันนี้ผมอาจจะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอะไรไม่ได้แล้วก็สังคมไทยเนาะไม่ไม่มีโอกาสไปทำพรรคการเมือง เหมือนที่เราเคยตั้งใจแต่เรารู้สึกว่าเราได้อยู่ในพื้นที่ที่เราสร้างการเปลี่ยนแปลงอะไรได้ต้องหลายเรื่องหลายอย่าง ใครเข้ามาผมก็เล่าให้ฟังได้หมายถึงว่าได้อยากเห็นว่าไอกระบวนการที่เราฝึกฝนและกระบวนการที่เราอยู่ในเวทีของใครต่อใครก็ตามที่เราเลือกไป ผมก็ทำ เวทีพี่วิพี่วิเรียกคุยผมไม่เคยขาดสักครั้งถึงแม้ว่ามันสรุปออกมาแล้วทุกคนจะบ่นว่าคุยครั้งนี้ไม่ได้ความเลยแต่ผมรู้ว่านี่คือเวทีที่มันสำคัญมากต่อการได้คุยได้เจอคนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้เราได้ฟังเขาได้เห็นเขาผมคิดว่านี่คือนี่คือวิธีวิถีคิดของเรานี่คือตัวตนเรา มันมีรูปแบบไหมอะ ผมไม่รู้แต่ผมว่ามันเป็นมันเป็นวิญญาณมันเป็นมันเป็นสภาวะจิตที่ที่เราอยู่กับมันน่ะ ถามลูกถามเสมอว่าเมื่อไหร่พ่อจะหยุดไม่รู้ว่าบอกไม่ได้ เพราะตื่นขึ้นมามันก็มันก็ถามตัวเองว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้างตื่นขึ้นมามันก็ ก่อนนอนเราก็จะทบทวนว่าวันนี้เราทำอะไรไปได้บ้าง มีอะไรที่เราจะต้องทำอีกไหมมีอะไรเรื่องราว ที่ต้องที่ต้องทำอีกหรือเปล่า คือมันมันจะใช้คำว่าอุดมคติเหรอผมว่ามัน มันสวยไปมันมันจะใช้คำว่าสามัญชน คนหนุ่มสาวเราก็ก้าวข้ามก้าวข้ามพวกนั้นมาหมดแล้วอะ
อุดมคติมันสวยไปยังไง
คือ ผมอธิบายคนอื่นยากไงอาจารย์ผมรู้สึกว่าผมจะเอาคำว่าอุดมคติมาอธิบายกับคนรุ่นใหม่อะแม้แต่ให้ลูกฟังแม้แต่การแลกเปลี่ยนในวงเล็กๆผมยังไม่กล้าพูดคำเหล่านี้เลยนะเพราะรู้สึกว่า
ครับ
ผมอธิบายความงามมันไม่ได้อะไม่มีผมรู้ว่าผมอธิบายความงามของเรื่องราวเหล่านี้ไม่ได้ที่ผมสัมผัสที่ที่เราสัมผัสมานะ
อ่าเดี๋ยวหยุดเดี๋ยว มีใครเคยคิดคำนี้ไหมเราแปลอุดมคติมันเป็นแค่แปลมาจากคำว่า ideology นักเรียนอักษรศาสตร์ ideology จริงๆแล้วมันคืออะไร แล้วอุดมคติเนี่ยคติอันอุดมเนี่ยมันคืออะไรก็พูดว่าอุดมคติมันสวยสวยเกินไปใช้ถ้าใช้คำว่าอุดมคติมันจะสวยเกินไปมันผิดตรงไหน แต่คำว่าอุดมคติจริงแล้วคืออะไร ทำไมพูดคำนี้แล้วรู้สึกมันสวยเกินไปซะหน่อย
แต่เมื่อกี้อู้ฟังพี่เบ้อธิบายต่อแล้วอู้เข้าใจมาคล้ายๆกับว่า
อืม
ความว่าคำอุดมคติเนี่ย
อืม
การที่จะอธิบายเป็นคำพูดอ่ะ
อืม
มันยาก มันอธิบายแล้วมันมันไม่ไปถึงสิ่งที่เรารู้สึกหรือเปล่าคะเมื่อกี้
คือไม่ไม่
ใช่
แม้แต่คำที่อาจารย์พูดเมื่อสู้ตอนที่อาจารย์ถามผมแล้วผมทำเมื่อลูกอ่ะจริงๆอะลูกมันไม่ใช่คำตอบผมแต่ผมไม่กล้าใช้คำว่าทำเพื่อแผ่นดินทำเพื่อคนผู้ทุกข์ยากอีกแล้วอ่ะเข้าใจไหมความหมายแบบเนี้ยผมผมไม่รู้ผมจะคุยกับใครเราอะเติบโตมากับการบ่มเพาะตัวเองแบบนี้ใช่ไหมมันเหมือนกับการที่เราอธิบายกับคนที่อยู่ร่วมสังคมเราเล็กๆเนี่ยง่ายๆว่าไม่ไม่ต้องคิดอะไรมากก็คือทำให้ลูกเขาได้มี มีสังคมมีชุมชนที่ดีๆอยู่มันง่ายที่สุดแล้ว
ก็โอเคอยู่รู้อยู่ว่าอยู่กำลังพูดกับใครคำไหนที่เขาพูดแล้วเขาไม่
เขาก็เข้าใจได้
พูดได้
เข้าใจเพราะว่ามันเขาไม่โตกับคำนี้ มันก็ใช้คำนี้ไม่ได้นึกออกไหมมันก็เพลงอะเพลงสมัยสุนทราภรณ์มันก็มีจะมีเนื้อหาสาระสไตล์มันก็ไปอย่างกับเพลงรุ่นนี้มันก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งเพลงลิซ่าก็จะเป็นอีกอย่างนึกออกไหมมันเขายังไม่ฟังคนละเพลงก็ไม่ว่ากันแต่ว่าอยู่ที่ใจของเราอะสิ่งที่น่าสนใจคือว่าอย่างอาจารย์เนี่ย บางทีอาจารย์ก็ไม่ใช้คำว่าอุดมคติแต่ถามว่าอาจารย์มีไหม อุดมคติมียึดไว้ในตัวเราแต่เราจะพูดจะใช้คำอะไรมันอยู่ที่เราจะเลือกพูดกับใครจริงครับล่ะ อย่างพวกพวกเราเราก็พูดได้อุดมคติ คติคืออะไรคือติคือสิ่งที่ เรายึดเอาไว้ เป็น value เป็นคติคติพจน์
ใช่ อ่าฮะ
เป็นอะไรอย่างที่เรายึดให้มั่นเป็นคติของเราคือมีคุณค่าของเราเราคนอื่นก็เรื่องของเขาแต่ฉันยึดของฉันเพราะฉันเห็นว่ามีค่ามีความหมายฉันยึดมันไว้จริงหรือเปล่า
ตรงๆเลยนะพูดตรงนี้เลยผมอายอาจารย์
ได้ครับ
พอเรารู้สึกว่า กูทำแค่นี้เหรอวันที่เรียกว่าคือเข้าใจป่ะในความรู้สึกเราว่าเราทำงานแค่เนี้ยแล้วเราเราจะบังอาจไปเรียกว่าอุดมคติไปเรียกว่าทำงานเพื่อรับใช้แผ่นดิน
อ่า อุดมคติไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่หมดนะ
ไม่ไม่ไม่คือในความรู้สึก
เออ
ณณวินาทีเมื่อสักครู่เนี้ย
เออ
ผมไม่กล้าพูดแล้วก็
นะก็ทำขนาดหมู่บ้านไง
เออ
ถึงมาบอกว่าระดับกองร้อยนี่ก็โอเคแล้วเพราะว่าเราได้แค่นี้ก็แค่นี้อ่ะจริงป่ะแต่ว่าเรายึดของมันไว้ไม่ทิ้ง
ใช่
จนตายก็ไม่ทิ้งทำนองเนี้ย
อืม
อ่า
อันนี้คือคุณใหญ่ แต่ล่ะ
ใช่ครับ
ก็อาจารย์ไม่สามารถทำอะไรได้อาจารย์ก็รู้แต่กูฝันใหญ่ชิบหายมาก่อนกูก็เลิกฝันแล้วแต่กูก็ยังไม่ทิ้งแต่กูก็มาทำย่อยย่อยย่อยแล้วหวังว่าไอ้สิ่งที่ย่อยย่อยเหล่านี้มันยังอยู่อีกยาวอีกนานแล้วมีคนอื่นเข้ามารับต่อ
อืม
คนอื่นมารับต่อยังไงก็ต้องมีคนอื่นมารับต่อแต่ว่าเราจะให้อะไรเขาไหมล่ะเมล็ดพันธุ์อะไรต่อกับคนคนนั้นอาจารย์ปรับหมดเลย
อืม
เนี่ยตั้งแต่ไปกันนกเนี่ยนาคนก เอมก็ไปด้วยกันไปเยี่ยม ผู้หญิงคนหนึ่ง ไม่รู้จักมาเลยในชีวิต แต่ฟังลูกชายเขาเล่าถึงแม่เขาเป็นประธานอสมเอาบ้านของแม่มาปรับ เป็นศูนย์เรียนรู้เรียนรู้แล้วเนี่ยพวกนี้มันฟังแม่เขาเล่าถูกหน่วยราชการแม่เขาเปรียบหมดเลย นะเอาป้ายมาติดอะไรไม่ไม่ทำหาเลยแต่เอาป้ายติดลูกเดียวเลยไอ้พวกนี้บอกไม่ทนเขาได้ยังไงเนี่ยทำไมไม่นั่นเลยนึกออกไหมเอาบ้านของตัวเองเนี่ยป้ายของอะไรรพชมั่งป้ายของเกษตรมั่งแม่งมาปักเต็มไปหมดแล้วไม่ได้ทำอะไรเงินทองก็ไม่ได้ให้เท่าไหร่ด้วยนะถูกหักค่าหัวมาแกก็ไม่สนแกก็ทำแล้วเป็นก็แล้วก็ยังเป็นอะไรแล้วก็ยังเป็นมะเร็งด้วยเป็นมะเร็งมาตั้งแต่อายุสามสิบเจ็ดจนถึงเจอเขาเนี่ยหกสิบสาม ยี่สิบห้าปีเต็มอยู่กับมะเร็งโอ้โห เราเห็นผู้หญิงคนนี้ ยิ่งใหญ่ชิบหายเลย
สภาวะ
นี่คือคนเล็กๆคนเล็กๆแต่ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่อาจารย์ถึงบอกว่านี่แหละสิ่งที่แม่ชีเทเรซาพูดว่าทำในสิ่งเล็กๆแต่ทำด้วยความรักอันยิ่งใหญ่อาจารย์ยังถามลูกชายมันยังไม่รู้ชัดๆว่าจริงๆแล้วแม่ไปได้อะไรความคิดแบบนี้มาจากไหนเต็มที่เลยเธอไม่
อืม
เธอไม่ถืออะไรคือไม่ลังเลไม่สงสัยว่าจะมีคนได้เอาเปรียบไปใช้ประโยชน์
ใช่
ไม่สนใจฉันทำเพราะถึงว่ามันคือสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ดีงามทำเลยเนี่ยเขียนเอาติดแม้กระทั่งติดไปพูดที่ไหนเธอก็จะพูดคำนี้จนกระทั่งคนเอาคำพูดของเธอเนี่ยไปติดเป็นไวนิลติดไว้หน้าห้องน้ำเวลามาฝึกอบรมจะเห็นป้ายเหล่านี้อาจารย์ยังมีอยู่กับเนี้ยไปถ่ายรูปให้ดูไอ้พวกน้องๆอยู่เนี่ยสุดนี่คือมนุษย์ จำสำหรับผมเนี่ยผมรู้อย่างว่าคนตัวเล็กๆเนี่ยคือคนที่ดูแลแผ่นดินไทย ไม่ใช่คนใหญ่ นะไม่นับพระเจ้าแผ่นดินนะ ไม่นับราชวงศ์นะนั่นเป็นของท่านอยู่แล้วเป็นแผ่นดินที่ท่านรักท่านดูแลสืบทอดกันมาแต่เราคนเล็กๆต่างหากคือตัวสำคัญในแผ่นดินนี้ไม่ใช่คนไม่ใช่ข้าราชการใหญ่ๆโตๆแดงสิ้นไม่ใช่เลยไม่ใช่ ตัวเล็กๆเนี่ยคือตัวที่ดูแลแผ่นดินแล้วอาจารย์ก็จะไปเยี่ยมที่โน่นที่พบอยู่เรื่อยแล้วก็อาจารย์ไปก็ให้กำลังใจเขาเล่นระดับใหญ่ไม่ได้กูเล่นลงล่างเลยทีนี้ลงที่รากเลย แต่ไปด้วยกำลังใจไปด้วยความมั่นใจในตัวเขาและให้เขาเห็นว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันใช่ยิ่งมาฟังเมื่อเช้าเรื่องไอ้ไอ้บิลเกตใช่ไหมซื้อแผ่นเต็มไปหมดเลยเนี่ยบอกนี่แหละใช่แล้วนี่แหละคืออนาคตของแผ่นดินอยู่ตรงนี้ไม่ได้พวกอยู่ในคอนโดหรอก
อืม
ไม่ใช่เชื่อมากเชื่อจริงๆเพราะตรงนี้แหละมันมีเลือดมีเนื้อของอะไรต่ออะไรมากมายตำนงตำนานเล่าสู่กันฟังเยอะมากแต่สำคัญว่าเราจะมีกระบวนการต่อไงแล้วเรา จะรู้สึกตัวมันยังไงที่จะไร้รูปแบบอย่างที่ว่าเนี่ยที่อาจารย์จ้างถามเนี่ยแต่สังเกตไหมว่าสิ่งที่เบ้เล่ากับสิ่งที่อาจารย์พยายามจะพาเบ้ไปเนี่ยตรงกันยัง ตรงกันอย่างที่เบ้เล่ากับสิ่งที่อาจารย์จะพาเบ้ไปให้เบ้ได้พบเนี่ยตรงกันยังตรงกันไหมโจว่าตรงไหมเนี่ยจนกระทั่งเขียนมาเรื่อยๆเนี่ย
ผมว่าผมยังไม่รู้สึกว่าตรงซะแบบทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เพราะ เออ
เพราะอ่า คือผมอยู่ใกล้ชิดพี่เบ้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า
คือ อุดมคติที่พี่เบ้ทำเนี่ยนะครับ คือพี่เบ้เนี่ยก็ก็เดินเดินการใช้ชีวิตด้วยด้วยอุดมคตินะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
แต่ว่าในความเป็นจริงในความเป็นจริงของพื้นที่ผู้คนบริบทอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มันก็อาจจะไม่ได้ตรงกับอุดมคติที่ที่พี่เบ้มีต่อ
อืม
ต่อต่อแวดล้อม เพราะว่าบริบทเหล่านั้นมันเปลี่ยนแปลงมันมีความเปลี่ยนแปลง อยู่ตลอดอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็รู้สึกว่าถ้าเราเห็นพี่เบ้เคลื่อนไปกับสิ่งเหล่านี้ไปกับคนรุ่นใหม่ เรียนรู้กับคนรุ่นใหม่ เรียนรู้กับชาวบ้านในแบบที่แบบเปิดเนี่ยสภาวะจิตที่มันเปิดกว้างที่จะ รับเขาเข้ามา โดยที่ไม่ได้ไม่ได้มีแบบอุดมคติอะไรบางอย่างที่ที่ที่พี่เบ้คิดว่าเออมันดีนะอันเนี้ยมันต้องอันนี้มันถึงจะดีผมผมรู้สึกว่า ถ้าถ้าผมจะนิดนึงนะถ้าพี่เบ้เห็นตรงเนี้ย เพราะว่าผมเห็นอาจารย์กำลังพาไปสู่สภาวะจิตที่มัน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 เปิดรับสิ่ง
เขามีอยู่ในตัวแต่เขาไม่รู้
ใช่ผมเห็นข้อนี้ครับ
ถ้ารู้ถ้ามันรู้มันมีประโยชน์อะไร
ใช่คือผมเห็นข้อนี้
คำถามอยู่ อาจารย์ต้องการให้รู้ในสิ่งที่อยู่มี
ผม
รู้ไปเพื่ออะไรเพราะอะไรก็ได้สนใจไหม
อ้อยอ้อยเห็นความตั้งใจของพี่เบ้ค่ะ
อืม
ตั้งแต่ ที่เข้ามาเนี้ยแกพยายาม แต่บางบางส่วนในความตั้งใจอ่ะ พี่เบ้อาจจะมีกรอบความคิดที่อยากจะเอามาทำในพื้นที่อะค่ะ แต่ว่าอย่างที่อาจารย์บอกอะในแต่ละพื้นที่มันต้องการความเป็นพื้นที่ที่มาแลกเปลี่ยนกันนะคะ คืออาจจะใช้รูปแบบที่มาเรียนรู้กันหนูจะเน้นใช้ เวลาทำงานหนูจะให้เปิดโอกาสให้ให้เขาอะเสนอ อยากให้เป็นเป็นแบบนั้นนะคะถ้าเหมือนสภาวะจิตที่อาจารย์บอกว่า มันควรจะต้องเปิดทั้งคู่ แล้วก็ปล่อยให้มันไหลเข้ามาผสมผสานกัน
อืม
แล้วมันจะเกิดรูปแบบใหม่ขึ้นมา แล้วมันจะเป็นคำตอบว่ามันมันควรจะเป็นอะไร ซึ่งหนูบอกไม่ได้
อืม
ว่ามันคืออะไรค่ะ
นี่ใครบอกได้หมดทันทีแต่สิ่งที่สำคัญที่มาทีนี้ก็เพราะว่าเบ้เขาพูดเองเขาทำงานแบบไร้รูปแบบ
ใช่ใช่ค่ะ
หมายถึงเป็นเรื่องของเรื่องของด้านในอะครับหมายถึงว่าด้านด้านในคือไม่ใช่เรื่องของว่าเราไปทำอะไรกับ ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นทำเรื่องโน้นหนึ่งสองสามสี่ห้าร้อยแปดพันเก้าเรื่อง
อ่า อืม
แต่เป็นเรื่องภายในของเรา
อืม
ทั้งการเติบโตทั้งความคิดโตทางอารมณ์โตทางความสัมพันธ์ แล้วก็ความแม่นยำความผิดพลาด การค้นพบสิ่งใหม่ การปรับตัวการปรับประยุกต์เป็นเรื่องข้างในล้วนๆครับ
อืม อืม
ถ้าเราจะมีความรู้ใหม่เนี่ยมันต้องมันต้องมีความรู้เก่าอยู่นะ เราจะพูดถึงรูปแบบหรือไร้รูปแบบเนี่ยมันก็ต้องมีรูปแบบแล้วเหนือรูปแบบขึ้นไป
อืม
ถ้าไม่งั้นไปไม่ได้ แต่ถ้าทางพระเนี่ยท่านพูดถึงมรรคมีองค์แปดท่านใช้สามตัวนะอาจารย์วิปัสสนาเนี่ยท่านใช้ตัวท่านเรียกอาตปีสติมาสัมปชาโนสัมปชาโนคือตัวปัญญารู้ว่าสิ่งที่เราทำเป็นบุญเป็นโทษเป็นประโยชน์ยังไง
อ่า
ตัวสติคือตัวระลึกรู้
อืม
รู้ตัวว่าสิ่งที่เรากำลังทำคืออะไร แต่ตัวสำคัญที่เราไม่ค่อยได้คุยกันก็คือตัวความขยันวิริยะ
อืม
อืม
วิริยะนะครับ
อ่า
ความเพียร ทีนี้เวลาทาง ความเพียรเนี่ยท่านพูดถึงสี่รูปแบบนะ รูปแบบแรกว่า สิ่งอะไรที่ไม่ดีมีปัญหาเนี่ยเราจะไม่ทำอีก สิ่งใดที่จะก่อเกิดปัญหาในอนาคตเราก็จะไม่ให้มันเกิด
อืม
ทีนี้อีกสองตัวก็คือว่าอะไรดีที่เรารู้อยู่แล้วเราจะให้มันเกิด อะไรดีที่ยังไม่เกิด แต่มันจะเกิดในอนาคตเราต้องพยายามทำให้มันเกิด
อืม
วิริยะนี่เป็นเป็นที่สุดของที่สุด
อืม
เราจะพูดถึงแค่ขยันอย่างเดียวไม่ได้พูดถึงความเพียรอย่างเดียวไม่ได้
อืม อืม
อ๋อแต่มันมีความก้าวหน้ามีความคืบหน้าอยู่ในนั้นด้วย
อืม
มันเลยมันเลยจึงต้องมองย้อนพวกเรามาว่าเออท้ายสุดเรารู้คุณรู้ประโยชน์รู้อะไร แล้วเรามีความพยายามที่จะนั่นยังไง มีสติเหมือนที่อาจารย์พูดด้วยนะ มรรคมีองค์แปดใช้สามตัวเนี่ยแล้วใช้กับชีวิตปุถุชนทั่วไปก็ได้
เป็น
รู้คุณรู้ประโยชน์ ขยัน แล้วก็มีสติรู้สึกตัว แค่นี้เอง ตรงนั้นอีกห้าตัวยังไม่ต้องคุย
อืม
แต่นี่เป็นหลักในวิปัสสนาเลยนะครับ
ตอนนี้ที่มาเนี่ยก็เพราะว่าให้เขารู้ตัวว่าสิ่งที่เขาควรจะมีเวลาให้กับตัวเองนะคือเข้ามาข้างในสังเกตตัวเองให้มากๆขึ้น เพราะเบ้เนี่ยจิตพุ่งไปข้างนอกหมด action หมด ตั้งใจดีแต่จิตของเขาเนี่ยอยากจะทำด้วยความรักความเมตตาด้วยพลัง อุดมคติของเขาเนี่ยแต่เขาเนี่ย จิต action ของเบ้เนี่ย เป็นนักเคลื่อนไหวนักทำทั้งหลายแล้วก็ถูก train มาสายนี้ตลอดจริงไหม นะสิ่งที่อาจารย์มาเติมให้อยู่เนี่ยเนี่ยต่อไปก็คุยกับท่านอาจารย์ที่ทำงานไร้รูปแบบมันจะทำได้แต่เมื่อสภาวะจิตต้องถึงจุดจุดหนึ่งจึงจะได้รูปแบบเพราะต้องมั่นใจเพราะอยู่ทำใหม่แต่ทำใหม่ไม่ใช่ใหม่หมดตรงนี้ว่าคือทิ้งของเก่ารู้ของเก่ามาเป็นยังไงไม่สงสัยสงสัยจะใช้ไม่ได้กูใช้อีกอย่างหนึ่งถึงน้องอุ๊เนี่ยเขาจะเห็นบ่อยเวลาเวลาเข้าไปกับอาจารย์เวลาเวทีทั้งหลายจะมีอะไรใหม่ๆอยู่เรื่อยๆอาจารย์ก็อุ๊เขาก็รู้เลยว่าเขาต้องเตรียมเขารู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่เขาก็ไม่รู้ยังไงเขาก็ต้องคอยระวังอย่างเดียวเมื่ออาจารย์ที่ว่าพลิ้วขึ้นมาเขาก็ต้องโดดตามไปทันอย่างเงี้ย
โยน
โยนด้วย
โยนด้วยโยนตามด้วยอาจารย์หลวงพี่อยู่นี่ก็ ถือโอกาส ซักถามให้หลวงพี่ช่วยเติม สภาวะจิตแบบใดจึงจะสามารถทำงานไร้รูปแบบได้ เพราะการไร้รูปแบบมันต้องกล้า มันต้องเสี่ยง นะมันต้องกล้าต้องเสี่ยงและในความกล้ามาเสี่ยงไม่ใช่ขาสั่นนะแต่มั่นใจเว้ยกูเสี่ยงที่กูมั่นใจว่ากูน่าจะได้นะจริงป่ะมันต้องมีคล้ายๆปนกันหลายอย่างในนี้
สั่นแบบ
ที่จิตแบบไหนทำแบบนี้ได้ เพื่ออยู่เช็คกับตัวเองและมีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นโอเค ไม่ใช่อะไรหรอกเพราะทำอยู่บ่อยๆอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอยู่ไม่ค่อยมองตัวเองมองออกข้างนอกหมดสภาพจิตแบบนั้นอันแรกคือคุณภาพจิต อันนี้ก็อาจารย์ได้มาจากของท่านเจ้าคุณสมเด็จพุทธโฆษาจารย์ว่าไปแล้วทั้งหมดเนี้ยต้องขอบพระคุณท่านมากเลยนะอธิบายได้ละเอียด คุณภาพจิตในที่นี้เป็น quality of mind นะเป็นคุณสมบัติคุณภาพจิตในนี้คือจริงๆคือคุณสมบัติที่ดีของจิต ซึ่งในที่นี้มันก็จะมีที่แน่ๆคือเรื่องพรหมวิหารแหละอันนี้ชัดๆอยู่แล้วต้องมีตัวนี้เป็นตัวตั้งเป็นคุณภาพ
คือใช้ไฟให้กัน
นะแล้วมีอะไร มีเรื่องของความกตัญญู มีเรื่องหิริโอตปาแล้วตายเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องของด้านบวกคุณภาพจิตที่ดีนึกออกไหมตรงนี้มันต้องมีเนี่ยอย่างเรานี่เมตตากรุณานี่เป็นฐานของพวกพวกเราที่เคลื่อนไหวจริงไหมเมตตากรุณาและกตัญญูรู้คุณแผ่นดินสิ่งแวดล้อมต่ออะไรทั้งหมดทั้งหมดที่อยู่ในนี้หมดเลยเพราะมันทำให้ใจของเราอ่อนโยนนุ่มนวลเป็นจิตใจที่แข็งแกร่งไม่หวั่นไหวแต่อ่อนโยนนุ่มนวลนี่คือศิลปะศิลปะที่น่าสนใจมากนะโอเคและสุขภาพจิตที่ดีเป็นยังไงอ่ะสุขภาพจิตที่ดีคือร่าเริงเบิกบานแจ่มใสไม่เหงาไม่เศร้าไม่อะไรสามารถขจัดความเศร้าได้เร็วสมมติร่าเริงเบิกบานนะหรืออะไรครับหลวงพี่ปีติปีติก็เป็นสุขภาพจิตที่ดีใช่ไหมครับหลวงพี่แต่สุขภาพจิตดีเนี่ยจนกระทั่งเกิดความสุขนำไปสู่ความสุขที่หลวงพ่อท่านเจ้าคุณสมเด็จพุทธโฆษาจารย์บอก มีความสุขคือไม่เครียด แล้วก็ สบายผ่อนคลายไม่มีอะไรไม่มันอิสระสบายมันก็เมื่อเสร็จแล้วมันก็จะนำสู่สมาธินี่ในอยู่ในข้อธรรมะสมาธิห้าของท่านจิตแบบเนี้ยทีนี้สมรรถภาพสมรรถภาพทางจิตเป็นยังไงคิดวิเคราะห์เป็น analytical thinking ขยันวิริยะมันเพียรไม่ไม่ท้อแท้ไม่ยอมไม่ยอมแพ้ง่ายๆอย่างเงี้ยเป็นเป็นสมรรถทางจิตก็คิดวิเคราะห์แยกแยะคิดวิเคราะห์คิด system thinking คิดเป็นองค์รวมอะไรพวกเหล่านี้มันเป็นสมรรถภาพทางจิตรวมทั้งกล้าหาญความกล้าหาญไม่หวาดหวั่นไม่กลัวมันจะอยู่ในสมรรถภาพจิตจิตถ้ามันกลัวปั๊บต่อให้คุณฉลาดได้ยังไงยังไงมันก็ไปไม่รอดนะความกล้านะนี่คือทั้งหมดนี้ ซึ่งเรื่องแบบนี้มันไม่ถูกหยิบออกมาใช้ในกระบวนการ learning organization ลึกซึ้งยิ่งกว่าเพราะทุกอย่างทุกนี้มันเป็นเรื่องของอะไรครับ energy ทั้งสิ้นคุณภาพแบบทั้งหมดรวมกันแล้วมันจะมี energy ตลอดต่อเนื่องไม่ขาดสาย นี่นะ energy เรื่องของพลังพลังงานจะอยู่มาจากสภาพจิตแบบนี้ ทำงานไร้รูปแบบเนี่ยมันปราศจากพลังจิตไปไม่ได้ มันมีพลังตลอดเวลา ไม่ใช่พลังชั่วคราว มันมีทั้ง spark จุดประกายต่อเนื่องยาวนานไปเรื่อย และ ยั่งยืนอย่างเงี้ยเป็นพลังที่ยั่งยืนทำงานแบบนี้ได้ไหลไปเรื่อยเหมือนน้ำอย่างนี้โดยประมาณ ความรู้แบบนี้ เนี่ยเรื่องแบบนี้มันสามารถถอดออกมาได้ เพราะท้ายที่สุดการทำงานเนี่ยเป็นการเชื่อมพลังของผู้คนหมดเนี่ยอย่างที่ แบ้ก็พูดใครก็พูดทำกับคนจะเชื่อมพลังได้ไหมแล้วพลังนี้มันต้องการอะไรมันต้องการโครงสร้างโครงสร้างที่ก่อให้เกิดพลังเนี่ยเนี่ยบ้านเนี่ยอยู่ตรงนี้นี่ก็เป็นโครงสร้างอย่างหนึ่งโครงสร้างที่รับพลังเป็นฮวงจุ้ยอย่างนั้นมันมีโครงสร้างตลอดเวลา พื้นที่รมณีก็เป็นโครงสร้าง นะสถานที่รมณีพื้นที่รมณีนะมิตร โครงสร้างของกัลยาณมิตรก็เป็นโครงสร้างประเภทหนึ่ง ไอ้พวกนี้มันมีโครงมันมีโครงสร้างของมันตั้งแต่โครงสร้างแข็งๆไปจนโครงสร้างอ่อน และละเอียดทั้งหลายเราจับได้หมดเป็นโครงสร้างมีมีหลายระดับหลายประเภท ซึ่งเรื่องแบบนี้ ในพุทธธรรมจะมีเยอะแต่ว่าไม่มีใครได้ถอดออกมา ให้เป็นภาษาสมัยใหม่ อาจารย์เลยคิดว่านี่คือความท้าทาย ที่ในช่วงเมื่ออาจารย์เขาได้เห็นและเข้าใจ เออเฮ้ยแล้วควรจะไปถ่ายทอดยังไงไปท้าทายกับพวกพวกที่เอาตำราฝรั่งมาโดดๆพวกเอา concept ฝรั่งมาเนี่ยที่มาเขียนในทั้งหลายอาจารย์บอกเฮ้ยมันมีอะไรลึกไปกว่านั้นนะมันยังมีอะไรที่มันขาดไป ไปยึดติดอะไรบางอย่างซึ่งมันไม่แค่ส่วนเสี้ยว แต่ในพุทธธรรมนี่ทุกอย่างมันเชื่อมโยงหมด ทุกอย่างมันถึงอิทัปปัจจยตาปัจจสมุปบาทซึ่งมันเป็น
เขา
system thinking ไง
ใช่ครับ
อาจารย์ถึงบอกว่าพระเจ้าเป็น the great system thinker รู้จังหวะเวลาไม่ฉะนั้นท่านจะไม่พูดเรื่อง สัพปริสธรรมเจ็ดของสัตบุรุษทุกอย่างก็รู้หมดรู้จักการรู้จักคนรู้จักเวลารู้จักบริบท
ถ้าถ้าทำได้ไงทำได้หมดเลย
มันไร้รูปแบบหมดแต่ไปติดแล้วก็ไร้รูปแบบอยู่ใช่ปะทีนี้รู้ได้ยังไงอ่ะก็เมื่อสภาวะจิตของเราเนี่ย
รับรู้แล้วก็
อันนี้คือพื้นฐานแล้วจิตที่มีเมตตากรุณาจิตที่กตัญญูรู้คนแผ่นดิน